มาพี่น้อง ได้หน่อไม้หน่อหนึ่ง หน่อเดียวเนาะ อันนี้มันหน่อน้อยเพิ่นเนาะ แหนง แหนง แล้วสมบูรณ์ก็เลยสิมาปอกหน่อไม้ลูกสาวหล้าซะดอกนี่ดอก ปอกไปแกงพี่น้องเอ้ย บ้องเพิ่นก็เอา ปอกหน่อไม้ไปแกง กะยามบ่มีมันแซ่บเด้พี่น้อง กะยามบ่มีเพิ่นก็สิแซ่บเนาะ ของแถลงเนาะ เอาเบิดฮอดอันบ้อง เอาบ้องเพิ่นนำ เอาบ้องเพิ่นนำ เอาไปผ่าดีๆ แล้วก็ทุบทุบทุบ ยายสมบูรณ์สิมักทุบ เห็นหน่อไม้บ่ล่ะพี่น้อง เห็นแต่คน หน่อเดียวก็พอแกงเนาะ คิดพ้อไปหายามแล้งๆ เนาะ แล้งๆ ไปหาหน่อไม้ก็เป็นพ้อหน่อปานนี้บ่ โอ้ย ว่ามันเพิ่นคัก บัดซุมื้อบ่ได้ไปหายากเนาะ ปลูกไว้แล้ว ปลูกไว้แล้วมันซุ่ม เพิ่นก็ป่งให้กินอยู่เบิดปี หน่อไม้กิมซุง กิมซุง กิมซุง ปลูกปีเดียวได้กินพี่น้อง ซุมลูกไฟเฮ็ดอันหอยอันต้อนอันแต้นไว้ หน่อไม้อัดเพิ่นก็เฮ็ดไว้อยู่ดอก แต่ว่าอันนี้เฮามีหน่อไม้สด เฮาก็สิแกงหน่อไม้สดเนาะ มื้อก่อนก็เก็บผักขี้เหล็กไปไว้อยู่พี่น้อง ต้มไว้เรียบร้อย บ่ทันได้แกงอยู่ จักสิแกงหยังก่อน ว่านี่ก็เห็นหน่อไม้ ย้านเพิ่นขึ้นสูงก็เลยเอาเพิ่นเนาะนี่เนาะ เอาหน่อไม้ก่อน เอาหน่อไม้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ สิพอดีแกงแซ่บๆ ยานางเฮาก็อ้อมเฮือนอยู่ ยานางก็บ่อึด คุณยายปลูกไว้ให้นะ ยานางอ้อมเฮือนอยู่พี่น้อง ย่างไปใส่ของได้เครือยานาง ทางตะเวนตกตะเวนออก มีแต่เครือยานาง มื้อเช้ายายสมบูรณ์ก็จับกล้วยไปนำฮั้วอยู่ ให้เพิ่นป่งไป เพิ่นท้าวเครือไปบักยาว ว่ากับเพิ่นขึ้นต้นไม้เป็นอุ้มอยู่พี่น้อง ยานางสมัยแต่กี้นั่นมันอึดมันอยาก คันบ่เข้าดงเข้าเหล่าก็บ่ได้ยานาง แม่เพิ่นก็เลยก่นมาปลูกไว้ ให้ลูกหลานบ่อึดอยากอึดกิน ลูกหลานก็เลยบ่อึดอยากอึดกิน ยานางอยากบ่ได้ก็เก็บยอง แกงใส่เห็ด แกงใส่หน่อไม้ ซื้อเห็ดนางฟ้าไว้ก็สองมื้อแล้วพี่น้อง เมื่อคืนลูกไผก็ต้มยำใส่อันปลาอยู่ ซื้อไว้สามถุง ถุงละ 20 บาท สามถุง 50 ก็แล้วสามถุงเนาะ ได้สามมื้อนี้ล่ะ บ่ทันได้กินเบิดอยู่ แหนงน้อยๆ ก็เอา เอาไปทุบๆ ดีๆ ยามบ่มีเพิ่นแซ่บ <laughs> ยามบ่มีเพิ่นก็แซ่บซั่นเลยล่ะ แกงสดฮ้อนๆ เห็นบักขาอยู่ข้างเฮือน ยายสมบูรณ์เอาน้ำใส่ไว้แล้ว <coughs> เอาน้ำใส่ไว้แล้วเพิ่นป่งเนาะ โอ้ย ขอโทษหลายๆ เพิ่นป่งซั่นแล้ว บ้องเพิ่นก็จั่งสิอันนี้เอาเนาะ บ้องเพิ่นจั่งสิอันนั่นเอาดอกพี่น้อง บ้องเพิ่นสิทุบเอา โอ้ย จะแม่นอันนั้นอันนี้ <laughs> นั่งก็บ่ได้ถืกเหลี่ยมถืกลายอยู่ เอาไปแต่ตอนใหญ่ไปแต่อันได้เคี้ยวเอี้ยงแต่บัดนี้ เชื่อมหน่อไม้ ตอนน้อยหลายบ่ได้ยำเนาะ เชื่อมหน่อไม้ เชื่อมหน่อไม้ โอ้ย จะแม่นตอนเป็นตาแซ่บพี่น้องเอ้ย เห็นแต่ตอนก็เป็นตาแซ่บ อย่ามันหิวข้าวข้างในดอก ตอนหน่อไม้ยายสมบูรณ์ โอ้ย หอมคัก หน่อไม้หอมหอม หน่อไม้กิมซุงหอมจังเลย หอมจังเลย หอมจังเลย บ้องเพิ่นว่าสิทุบเพิ่นสิเชื่อมเอานำกันซะบ่พี่น้องเอ้ย อันได้เฮ็ดแล้วก็อยากแล้วเด้ ยายสมบูรณ์ก็ได้ ไคกว่าเหลาอยู่ดอกเนาะ คันเหลามันจับยาก พอกระเทินก็เชื่อมมาแล้วซ้ำซะ เชื่อมแล้วซ้ำซะพี่น้องเอ้ย สมัยแต่กี้เป็นเด็กน้อยอยากกินแต่บ้องเด้ ฝาน ฝาน ฝานเป็นวงเนาะ ทั้งกินทั้งเล่นเด็กน้อยเนาะ ฝานมาแล้วซ้ำซะพี่น้อง แล้วแล้วก็แล้ว คือบ่พี่น้อง คือบ่ <laughs> คือบ่ คือแล้ว คือแล้ว ใส่ละแล้วแล้วบ่ เหลือแต่คุณแหนง ทุบแต่ข้างโอ่งแล้วก็ยังนั่งอยู่ข้างโอ่ง นี่ ทุบแต่ข้างโอ่งเลย นี่ แล้วบ่บาดนี้ แล้วบ่ ขาน้อย แล้วบ่ แล้วบ่ อนุญาตบาดคำแล้วแล้ว แล้ว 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 <coughs> เดี๋ยวมาพี่น้องเบิ่งกัน ต่อนหน่อไม้ยายสมบูรณ์ เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ เป็นตาแซ่บบ่ ต่อนบักใหญ่เลย โคโลเคเลว่าเจ้าวะ จักพี่น้องข้อยเห็นหรือบ่เห็น ข้อยก็ได้เนาะ จักพี่น้องข้อยเห็นหรือบ่เห็น โอ้ย ยกขึ้นก็หอมห่วยๆ อยู่พี่น้องเอ้ย กำขึ้นมาให้เบิ่ง <laughs> หน่อไม้ กำขึ้นให้เบิ่ง เอ้า เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ หน่อไม้เห็นบ่ เห็นบ่ เอา ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์เด้อพี่น้องเด้อ คลิปหน้าก็สิแกงหน่อไม้สู่กินซะละละบาดนี้ ขอบคุณจ้า สวัสดีจ้า